พักกันสักครู่ครับช่วงหน้า ถอยแล้วจ้า
อะไรอะ
ท่านผอ.โรงเรียนนี้
อ๋อสนามกอล์ฟอะนะ
อาที่จะเอาสนามฟุตบอลของน้องๆของโรงเรียนทำสนามกอล์ฟเพราะท่านบอกว่าแหมมันเป็นหลักสูตรนะครับหลักสูตรที่เด็กๆควรจะเรียนในอนาคต
เด็ก Gen Z เด็ก Gen Z
นะครับแต่ท่านบอกว่าถอยแล้วจ้าเพราะอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูฮะ
ใหม่ บัตรเดบิต Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ ล็อกข้อมูลบัตรไว้กับคุณเท่านั้น control ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ สมัครบัตรเลยวันนี้ผ่าน mobile banking
เมื่อเร็วๆนี้บริษัทไทยเรลโลจิสติกจำกัดจัดงานเปิดตัวยิ่งใหญ่พร้อมเปิดให้บริการด้านการขนส่งสินค้าทางรางอย่างครบวงจรเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับเจ้าของสินค้าและผู้ประกอบการที่ต้องการขนถ่ายสินค้าไปทั่วประเทศในราคาประหยัดลดต้นทุนในการขนส่งราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมเปิดงาน
พยายามจะหาคู่ค้าที่ที่เน้นหนักเรื่องการขนส่งสินค้า domestic ภายในประเทศของเรา บริษัทไทยเรลเข้ามาช่วยกันเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายของการขนส่งให้ได้นะครับลดการจราจรบนถนนให้น้อยลงด้วยนะครับ
ปัจจุบันฐานลูกค้าของไทยเรลโลจิสติกมีครอบคลุมทุกโหมดการขนส่งตั้งเป้ากลางปีหน้าส่งสินค้าถึงปะดังเบซามาเลเซียและสินค้าเกษตรสู่รายใหญ่ในประเทศจีน
ภาครัฐลงทุนด้วยงบประมาณจำนวนมหาศาลให้เป็นระบบรางที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาคอาเซียน บริษัทไทยเรลก็เลยมองเห็นช่องทางตรงนี้ค่ะว่าเราควรจะมีการพัฒนาการขนส่งและโลจิสติกควบคู่ไปกับภาครัฐแล้วก็การรถไฟ ซึ่งพันธมิตรของเราพร้อมที่จะจับมือแล้วก็ร่วมกันก้าวเดินไปกับไทยเรลเราเพื่อไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคงค่ะ